สวัสดีชาว FreeFire ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Rocket ครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาแกล้งคนนะครับผม โดยการที่ผมจะเปิดห้องนะครับ แล้วก็ให้น้องใน clan นะครับที่มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เปิดไมค์คุยกับเขาในตี้นะครับ มาดูว่าผู้ชายที่ได้ยินเสียงเนี่ย
อืม
จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผมจะรู้สึกยังไงนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมก็จะเริ่มสุ่มห้องเลยนะครับว่าจะเจอคนแบบไหนบ้างนะครับผม โอเค ลุยกันเลยนะฮะ โอเคครับ มาห้องแรกนะครับผม เดี๋ยวเราก็รอผู้เล่นเข้ามานะครับ จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวรอดูกันนะฮะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว สวัสดีหน่อย สวัสดี เปิดไมค์สวัสดีเขาหน่อย
สวัสดีค่ะเป็นไหมได้ไหมอ่ะ
เอาออกเลย <laughs> จบแล้ว <laughs> ไปหนีเลย
เออยังไม่ชอบเสียงเหรอหรืออะไร
เดี๋ยวเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง ก็หลังจากที่เราไปเปลี่ยนชุดมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการสุ่มห้องต่อนะครับผม มาดูว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็รอคนเข้ามานะครับผม ดูแล้วมันมี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีฮะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ฮะอะไรนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อแตงค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
แล้วน่ะแล้วนายชื่ออะไร
เอ้ยอายุเท่าไหร่
อายุสิบสิบสิบแปด
เอาอายุก็ไป
วิ
อายุก็ไปโกหกเขา
ใช่เปล่า
ใช่ทำไมหรอ
นี่คนไหนพูดอ่ะ
คนคนคนที่ชื่อคนที่ใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
คนเสื้อขาว เออ โอ้
อ๋อสีขาวเหรอ
ใส่เองยังจำชื่อตัวเองไม่ได้
เออแต่
แล้วเธอชื่ออะไรอ๋อ
ชื่อชื่อจายครับ
เอาอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบเก้าครับ
เออชวนคุยชวนคุย
แต่
ค่ะ
ขอขออะไรสักอย่างได้ไหม
อะไรอ๋อ
ว่าร้องเพลงแน่เลย
ขอสัญญาว่าจะรัก
นั่นไง เห็นแล้ว
ว่าจะรักแค่คุณว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานว่าจะรักแค่
โอ้ย
ว่าจะรักแค่คุณจะมีแค่คุณคนเดียว
เออเราเพลงเฉยเลยเพราะเพราะเพราะบอกเขาเพราะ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 ชมเขาชมเขา
อืมน่ารักอ่ะ
เออ
จริงเหรอ
จริงน่ารัก
ชมอีกชมอีก
แต่มีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ยังไม่มีแฟนเลย
จีบจีบจีบ
แค่เธอส่งยิ้มมา
เอามาอีกหนึ่งบทเพลง <laughs> โอ้ยเดี๋ยว
อยู่ใน ฉัน ไป ทำให้คนที่ไม่เคยเป็นใจ ชอบเธอได้ได้ ตกหลุมรักแบบไม่
สงสัยจะมาแกล้งเขาหรือว่าโดนเขาแกล้งวะเนี่ยโอ้ย
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไร
โอ้แล้วเน็ตมาปิงอะไรตอนเขาร้องเนี่ยโอ้ย
ฉันเข้าไปอยู่ใกล้ๆเธอ
เสียงเป็นเอเลี่ยนเลย
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอต้องเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันใดที่ แต่วันที่เธอส่งยิ้ม มา
ชมเขาชมชมชมเขาดิ ชมเขา
อืมน่ารัก
เออน่ารักอีกแล้ว
พอได้ปะ
เพราะดิ
เพราะ
เออ
พอเลยถึงเรา
อืมเพราะจริง
<laughs> โอ้ย
เราอยากเข้าแคนเธออะทำไงดี
อ้าวอยากเอาเกียนเฉย
ๆไม่อยากเข้าแคร์เลยเหรอ
ได้ไหม
ให้ให้เขาติดต่อพี่มา
ก็ไม่ ติดต่อเทสสิคะ
ต่อเลยนะ
ให้เขาติดต่อพี่มา
เพื่อนเพื่อนเธอแอร์คนที่ชื่อล็อกเก็ตไปละกันเนาะ
เออ
อะไรนะครับ
เธอแอร์คนคนอีกคนไปละกัน
อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออ add มา add มา <laughs> เดี๋ยวโดน
เขาไม่รับอ่ะ อ๋อรับแหละ
เย้ ชวนเขาคุยชวนเขาคุย
เราเราไปกดเข้าแคนใครไม่รู้อ่ะเรากดไปมั่ว
เอา บ้าเหรอ เราเราเธอมีแฟนยัง
เออ
เอ้ยไม่มีครับเราโสดครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
น้องอยู่จังหวัดอะไรหรอ
อยู่เชียงรายครับ
เฮ้ยใกล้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 ผมเนี่ยใกล้ผมเนี่ย
โอ้
อ๋อเธอล่ะ
น้องอยู่ อยู่เพชรบุรีอ่ะ
อุ้ยบ้านเองหลังเราอยู่ก็ใกล้เธอนะ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า รู้สึกเริ่ม
ใกล้ๆกันเลย
เริ่มมีความรักว่าเหมือนเหมือนผมมาโดนแกล้งเองอะเออ
ใช่เหรอ
โอ้ย
เราจีบแล้ววะ
โอ้ย จีบเลยเว้ย
อะไรนะ
เราจีบเธอได้ไหมอ่ะ
อุ้ยบอกเลยมีทิมอน
เอาจริงดิ
อืมทำไมอ่ะ ไม่ได้หรอแฟนว่าเปล่า
ได้เลย
โดน <laughs> โดนลุก
<clears throat> รักเราไหมอะ
โอ้โดนลัก
รัก
ใช่เปล่า
เอาไปหนึ่งบทเพลง
คำบอกรักที่เธอนั้นเคยบอกฉัน ฉันไม่เชื่อว่ามันจะทำร้ายกัน
โอ้ยรู้สึกเริ่มเหม็นความรักนะครับ เหมือนโดนแกล้งเองมากกว่านะ
เมื่อวันนี้สิ่งที่เธอให้กับฉัน
อ๋อแหม
มันไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
สุดท้ายแล้วเธอก็คงต้องทิ้ง สุดท้ายแล้วเธอก็คงลืมไปทุกสิ่ง
ร้องเก่งจริง
แต่คนที่รับความจริงที่ฉันจะทนได้ไง ทนไม่ได้นะบอกตรง
ๆมันนะ
จีบเธอ เราเราไม่มีแฟนมาห้าเดือนแล้วอะอยากมีแฟนแล้ว
ฮ่าฮ่ามีเป็นว่าเดือน เกิน มันโดนลูกแบบเนี้ยเป็นผมผมก็แบบ มีหมอนจิกหมอนเออ
ได้ไหมเนี่ย
ๆอ่ะ
จีบได้ไหมเนี่ยสรุป
ไม่ได้ยินอ่ะพูดเลยนะ
จีบได้ไหมปะโท
จีบได้ไหมเนี่ย
อ่าแอดมา ไลน์นะ
เอ้ย
ไลน์หรอ
เอ้ยไอ้ไลน์เลยวะ <laughs> ของจริง
ไม่มีเฟซหรอ
มักเล่นไลน์ครับ
โอเคครับทำไมอ่ะเฟซเฟซแฟนคุมหรือเปล่า ใช่ไหม แฟนคุมเฟซหรอ
เฮ้ยแล้วตกลงจะได้เข้าแข่งไปเนี่ย
อ้าว โอ้ยไปจบเรื่องแคนเสียโถเอ้ย
อืม ก็เทสอ่ะมันก็ต้องเทนะ
เทส เทสตอนไหนตอนนี้เล็ก
เท วันนี้เหรอมีบัตรปะล่ะ
เออมีบัตรเปล่ามีบัตรเปล่า
อุ้ยไม่มี
เออ
ทำไมต้องใช้บัตรเราด้วยเหรอ
ต้องใช้บัตรเทสนะบะโหล
หรือว่าหัวแคนสร้างใช้รหัสถ้าใช้บัตรของแคนก็เดี๋ยวซื้อมาเป็นชื่ออะไรไงถ้าได้เข้า
เอาเฟซพี่ให้เขาไป เอาเฟซพี่ให้เขาไปเออ
เพราะมันมีอยู่สี่ร้อยห้าสิบเพจตรงเป๊ะ
นั่นแหละนั่นแหละโอเค
เธอ add เฟซนี้เป็นนะถ้าจะเข้าอ่ะ
เออ แอดมาแอดมาโดนแน่
แอดเฟซเหรอ
ใช่
ขอรูปด่วน
โดนนี่โดน
รูปเหรอ
รูปเป็นไง
ลูกคนหล่อ
ก็ อืมผู้ชายขี้เกียจคนหนึ่งอ่ะ
ๆเก๊ก
ใส่เสื้อสีดำ
เก๊กบ้าหลอกด่า
อืมประมาณนั้นแหละ
โอ้
อืม
ต้นใช่ไหมชื่อต้น
ใช่ชื่อต้นเว้ย
ใช่ใช่
โอเคโอเคแอดไปละ
เออแอดมาโดนแน่โดนแน่ อืมชวนเขาคุยหน่อย
อืมก็
ชวนเขาคุย
อะไร อันนี้ดูสาขาสามนะสาขาสามว่างสาขาอื่นมันไม่ว่างแล้ว
เออสาขานี้โหดด้วย
อ๋อได้หมดครับอยู่สาขาไหนก็ได้
เทสยากด้วยเทสยากด้วย
โอเค
โอ้โหเทสยากด้วย
อืมเดี๋ยวเราแอดไปนะ
อืมแอดเลย ไลน์เนี่ยเหม็นจังเลยความรัก ห่วย
ครับได้ครับ